หญิงสาวคนหนึ่งได้ข้ามเวลามาอยู่ในร่างของบุตรสาวตระกูลขุนนางที่มีผู้นำจิตใจโหดเหี้ยม ตอนที่ย้ายร่างมาภาพตรงหน้าคือพ่อกำลังบีบคอพี่สาวจนตุย แถมไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว
ดูต่อจนจบตอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ
แถมนางยังถูกบังคับให้แต่งงานกับชายชราโรคจิตที่มีอายุรุ่นราวคราวพ่อ เพื่อแลกกับผลประโยชน์ของตระกูล โดยไม่มีใครสนใจความรู้สึกของนางเลย แต่มีหรือที่คุณหนูยุคใหม่ของเราจะยอมง่ายๆ นางปลอมตัวเข้าหอนางโลมแล้วเล็งท่านอ๋องที่ชอบมาเที่ยวเพื่อมีอะไรกัน และพอสูญสิ้นความบริสุทธิ์ก็จะได้พ้นจากการถูกบังคับแต่งงาน กลายเป็นอิสระสมใจอยาก นางโดนไล่ออกจากตระกูลพร้อมกับสาวใช้ แต่ถึงจะได้อิสระจากตระกูล สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ท่านอ๋องกลับตามติดนางเป็นปลิงแทนซะงั้น แถมขู่ว่าถ้านางหนีอีกจะสังหารคนรับใช้ของนางทิ้ง นึกว่าจะพาไปที่ไหน ท่านอ๋องพานางขึ้นเตียงจ้า สงสัยติดใจเช้าเย็นไม่มีพักเลยทีเดียว แต่สุดท้ายคู่นี้จะได้ลงเอยกันหรือไม่ แท้จริงแล้วนางต้องการอิสระหรือท่านอ๋องกันแน่ ไปติดตามต่อได้ที่ดราม่าบ็อกซ์ ชื่อเรื่องอาวุธรักพิชิตใจอ๋อง